ทำร้านกาแฟมันมีกี่ประเภท
พี่แบ่งเป็นลักษณะง่ายๆแล้วกันเนาะสักสามกลุ่ม
อืม
อ่ะกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบเหมือนกาแฟที่กินแบบ traditional ทั่วไป
เนกาแฟเขาช่อง
เนสกาแฟ อ่าเป็น second wave แล้วกัน ก็จะเป็นพวกกาแฟ chain ละอ่าถ้าให้เห็นภาพก็จะเป็นแบบเหมือน Starbucks
เริ่มมีการใช้เมล็ดกาแฟ
ใช่ม
อาราบิก้าโรบัสต้า
ี มีเครื่องชงและแต่ว่าด้วยโลกมันก็พัฒนาขึ้นเนาะอย่างสักเมื่อประมาณ สิบ กว่าปีก่อน สิบห้า ปีก่อนเงี้ยพวกกาแฟที่เราเรียกว่า specialty ก็เริ่มเข้ามา
ผมจำได้ตอนที่ผมยังกินกาแฟไม่เป็นแล้วผมก็ไปต่างประเทศเขาถามว่าจะเอาเมล็ดแบบไหนเอาสัญชาติอะไรผมบอกว่า just coffee
<laughs>
ขายไม่ถูก
เออเออเอออ่า
ทำไมกาแฟต้องเปรี้ยวกาแฟกูกินเพื่อให้มันตื่นทำไมต้องเป็นกาแฟฟรุตตี้ผลไม้ไม่เข้าใจ
อ่า แล้วแพงด้วยนะ
มาก เออ
<laughs>
อ่ะสวัสดีครับกลับมาเจอกับ Cafe หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี ที่สองนะครับผมหรือเราจะเรียกว่า Cafe หนึ่งศูนย์หนึ่งดีวะหนึ่งศูนย์หนึ่งดีกว่าเท่กว่าสวัสดีครับมาเจอกับ Cafe หนึ่งศูนย์หนึ่ง อี พี ที่สองนะ อี พี แรกเราเล่ากันไปแล้วนะว่าสิ่งที่คนทำร้านกาแฟไม่เคยบอกมีอะไรบ้างไม่สรุปนะกลับไปดู อี พี แรกเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ อี พี ที่สองครับผมว่าคนดูอยากจะรู้ว่าทำร้านกาแฟมันมีกี่ประเภท
อืม
เราเคยได้ยินคำว่าเปิดร้านกาแฟสดเดี๋ยวนี้อยู่ดีๆมันมีคำว่า specialty
อืม
พิเศษและพิเศษกับสดมันต่างกันยังไงวันนี้อยากให้พี่ตูนมาเล่าให้ฟังหน่อย
อ่าโอเคแต่ไม่รู้นะว่าคนดู อี พี เนี้ยเหลือเท่าไหร่แล้วเพราะว่าคราวที่แล้วน่าจะเยอะแต่ว่าน่าจะถอดใจไปหลายคนละ
ไม่เป็นไรเขาอาจจะแบบอาบน้ำกินข้าวแล้วเขาก็ดูไปเรื่อยๆต่อให้ไม่ได้ทำธุรกิจกาแฟแต่ถ้าเราเป็นคนกินกาแฟ
<laughs>
รู้ไว้ใช่ว่า
อ่าโอเคก็อ่ะถ้าในสมัยเนี้ยพี่ว่าพวกกาแฟ specialty เนี่ยมันมีความที่สมัยก่อนมันอาจจะอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนาะเป็น niche market ไปแต่ตอนนี้มันเริ่มมาอยู่ในตลาดกว้างมากขึ้นอ่ะมันเริ่มจะอยู่ใน red ocean มากขึ้นถ้าให้พี่แบ่งว่ามันมีกี่อ่า category หรือว่ามีกี่ประเภทอะไรเงี้ยพี่แบ่งเป็นลักษณะง่ายๆแล้วกันเนาะสักสามกลุ่ม
อืม
อ่ะกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นแบบเหมือนกาแฟที่กินแบบ traditional ทั่วไป
เนกาแฟเขาช่อง
เนสกาแฟ อ่า
มอคโคน่า
กาแฟโบราณที่อาศัยถุงผ้าอ่าใช่
เขาเรียกว่าอะไรกาแฟผงใช่ไหม อ่า
พวก
ซึ่งใครเป็น Gen Y อ่ะจะโตมากับตลาดนี้
อ่า Gen Y Gen X Baby Boom โดนหมดพวกนี้กินกาแฟแล้วแบบอ่าเป็นฟังก์ชันแบบตื่นใจเต้นแรงหน่อย
ถูกป่ะ กินฟังก์ชันเอาตื่นไม่มียี่ห้อไม่สนใจยี่ห้อ
อ่า อ่าใช่
ถูกป่ะ
พี่ Gen Y เหรอ
ก็
อ่ะ
พี่ตอน Gen Y เหรอ
Gen Y
อ๋อโอเค
หาว่ากู Gen X เหรอ
<laughs> อ่าก็อันอันนี้เป็นอันนี้เป็นแบบแรกจะเป็น
ราคาจะอยู่ประมาณสักปัจจุบันก็ สามสิบ
อ่าต่ำกว่าสามสิบลงมา
ถูกไหม ต่ำกว่าสามสิบลงมาสามสิบบาท
อ่า อ่าก็รสชาติก็จะแบบขมนำหวานก็มาจากพวกน้ำตาลหรือนมข้นหวานอ่าอันนี้เราก็อาจจะเป็นเรียกว่า
อืม
wave หนึ่งเป็นแบบยุคแบบอ่า traditional เลยกินกาแฟถ้าเป็นแบบที่สองก็เป็น second wave แล้วกันก็จะเป็นพวกกาแฟ chain ละอ่าถ้าให้เห็นภาพก็จะเป็นแบบเหมือน Starbucks
เก้าสิบสี่ Coffee
อ่า
สมัยก่อนเลย
ช่วงนั้นรุ่นแรก
Black Canyon บ้านไร่กาแฟนี่คือ chain ร้านกาแฟ
บ้านไร่อันนี้ก็
chain แรกๆของประเทศไทยที่ที่ตายไปแล้ว เพราะการเกิดขึ้นมาของกาแฟปั๊มน้ำมันคาเฟ่อเมซอน
อ่า อ่า
ถูกไหม
ใช่
พวกนี้เขาเรียกกาแฟอะไร
เป็น second wave แล้วกันเป็นลักษณะที่เป็นแบบ chain ละ
เริ่มมีการใช้เมล็ดกาแฟ
ใช่ม
อาราบิก้าโรบัสต้า
ี มีเครื่องชงและอ่าเลือกและเริ่มแยกประเภทแล้วว่าอ่าโถนี้อ่าโรบัสต้านะโถนี้อาราบิก้านะอะไรเงี้ย
อ่ะมีเครื่องชง พวกนี้เขาเรียกอะไรกาแฟสด
ใช่
อ่ะเป็นกาแฟสด
อ่า คำว่ากาแฟสดจะเข้ามาช่วงนั้น
พูดตรงๆก็ประมาณสักสิบห้าถึงยี่สิบปีที่แล้ว
ใช่ใช่
โอเค
อ่าก็อันนี้เป็น second wave แล้วกัน
ราคาเลนจ์ก็จะอยู่ประมาณสักสี่สิบจนถึงหกสิบประมาณนี้
ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้
ก็เรียกว่ากาแฟแมส
อ่ากาแฟแมสเป็นกาแฟที่ณตอนนี้ก็คนส่วนใหญ่ทานเนาะ
ถูกไหม จำนวนสาขาก็จะเยอะเพราะว่าเข้าถึงได้กับคนทุกกลุ่มด้วยรสชาติแล้วก็ราคา
ใช่เป็น อืมแล้วก็หลายๆคนก็เริ่มกินกาแฟจากในเลเวลประมาณนี้
ผมคือคนนั้น
นี่ก็เหมือนกัน <laughs>
กาแฟแบรนด์พวกนี้ถ้าหวานปกตินี่ปัจจุบันเราเรียกว่าหวานตัดขานะแต่ก็ยังเป็นความหวานที่คนปกติกินกันซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสมัยก่อนเรากินหวานขนาดนั้นได้ยังไงวะ
ใช่ใช่ พอเรากลับไปกินตอนนี้
กินไม่ได้แล้ว
ดูดทีเดียววางแล้วนะ
ผมสั่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราผมสั่งหวาน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมยังต้องภาวนาเลยว่าอย่าหวานเยอะอย่าหวานเยอะ
เออ
ถูกป่ะแต่ถ้าเรากลับไปกินกาแฟ First Wave ที่เป็นกาแฟพวกผงชงอ่ะ โอ้โหนมข้นหวานนี่หนาขนาดนี้นะ ถูกป่ะ
แต่ว่าด้วยโลกมันก็พัฒนาขึ้นเนาะอย่างสักเมื่อประมาณสิบกว่าปีก่อนสิบห้าปีก่อนเงี้ยพวกกาแฟที่เราเรียกว่า specialty ก็เริ่มเข้ามา
ถ้าให้ผมวิเคราะห์มันเริ่มจากกาแฟสดพอกาแฟสดแต่มันมีกลุ่มคนที่ยังมีกำลังซื้ออยู่ก็เริ่มมีการเข้ามาของ premium coffee
อ่า
ที่เป็นพวก Starbucks โอปองแปง
อ่าพวก
อะไรพวกนี้พวก chain เข้ามา
chain พวก chain คราวนี้ก็มีจะมีอีกเซตหนึ่งก็อาจจะเป็นพวกนักเรียนที่ไปเรียนตามต่างประเทศหรือคนที่ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆเขาก็จะไปเจออย่างถ้าเป็นออสเตรเลียเงี้ยกาแฟที่ใช้จากเครื่องชง
อืม
high-end ต่างๆเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของเขาคือเขากินทุกวันแบบนี้อ่าอย่างสมัยที่พี่ไปอยู่เงี้ยพี่ก็แบบทำไมเขากินแบบไม่เหมือนเราทำไมรสชาติมันไม่เหมือนเราบางทีมีความเปรี้ยวด้วยบางทีมีรสช็อกโกแลตด้วยไม่ได้แบบขมอย่างเดียวอะไรเงี้ย
อืม ผมจำได้ตอนที่ผมยังกินกาแฟไม่เป็นแล้วผมก็ไปต่างประเทศ แล้วเดินไปสั่งกาแฟเขาถามว่าจะเอาเมล็ดแบบไหนเอาสัญชาติอะไรผมบอกว่า just coffee ขายไม่ถูก
เออเออเออ
ทำไมกาแฟต้องเปรี้ยว กาแฟกูกินเพื่อให้มันตื่น ทำไมต้องเป็นกาแฟ fruity ผลไม้ไม่เข้าใจ
อ่า แล้วแพงด้วยนะ
มาก เออ
<laughs> ก็เนี่ยก็กาแฟพวกนี้เริ่มเข้ามา พวกเราจะนิยามหรือว่าคนที่นำพวกนี้เข้ามาเขาจะเรียกเหมือนแบบ specialty coffee ให้กลุ่มผู้บริโภครู้สึกว่ามันมันคนละกลุ่มกันนะกับกาแฟสดอะไรเงี้ย
เออ
อ่าเพราะว่าอย่างตอนที่พี่กลับมาเปิดร้านเนี่ยตอนนั้นน่ะก็ยังเป็นสมัยที่คนเรียกว่ากาแฟสดอยู่เลย กาแฟสดหมายถึงร้านที่ใช้เครื่องชงดีๆอ่าสกัดออกมาแบบบดคั่วบดสดอะไรเงี้ย
อืม
อ่าก็ยังนิยามแบบนั้นจนพอมี specialty coffee มาเนี่ยก็มีการเลือกเมล็ดมากขึ้นอ่า
สักสิบปีพอดีไหมผมว่า
ประมาณนั้น
ยุคอะไร ยุคพี่หมู Bottomless
หมูทำอยู่ในในบ้านใช่ไหมอ่า
อ่าพี่หมูทำที่บ้าน
แล้วก็จะมีพี่เจี๊ยบที่อยู่ตรงอ่าลาดพร้าวเจ็ดสิบเอ็ดอันนี้ก็ยุคแรกๆเหมือนกัน
อ่า พี่ปิดิฟคิง
ใช่ใช่เซตนั้นเชียงใหม่ก็จะมีต๋องตอนนี้เป็นโรสเซอรี่อ่า
โรสรีอ่า
อ่า ก็จะเป็นเซตแรกๆอ่าแล้วก็มีน่าจะมีพี่เป็นพวกเซตที่สองพี่ก็สิบปีได้ละเปิดร้าน
ก็เริ่มยกระดับราคากาแฟขึ้นเป็นสักแปดสิบขึ้นไปถูกไหม
ใช่แปดสิบถึงร้อยประมาณนี้แล้วก็เริ่มมี experience ให้ลูกค้าเริ่มมี story เล่า behind หลังจากแก้วอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบดื่มอย่างเดียวก็จะเล่าแล้วเมล็ดนี้มายังไง
คนเดินไปจะต้องเริ่มเลือกอะไรบางอย่างเริ่มมี่การคุยกับบาริสต้ามากขึ้น
ใช ใช่
พี่ชอบแบบไหน พี่เคยกินแบบไหน มีเมนูแบบ flat white อะไรวะ flat white อะไรแบบเนี้ยถูกไหม
อะไรแฟตอ่าอ่ามี piccolo latte อย่างเงี้ยซึ่งปกติมันไม่มี
พิโกโลจำได้อย่างเดียวคือไอ้ดราก้อนบอลหัวเขียวๆ
นะช่วงแรกพี่ก็ขายแบบอ่าเอาเขียวๆอ่ะเอาเอา piccolo แล้วอ่ะพี่ก็โอเค <laughs> แต่ก็คือมันเป็นความสนุกนะมันเป็นความสนุกที่มันมี
อ่า
topic ให้คุยกับลูกค้าไง
ซึ่งก่อนโควิดตลาดนี้ยังเรียกว่า niche อยู่
ใช่
ยังมีจำนวนสาขาที่ไม่เยอะ แบรนด์ที่อยู่ในตลาดมาสักพักหนึ่งก็ Coffee Rhythm Pacamara
อ่านานาคาซ่า
คาซาลาแปงอะไรพวกนี้ก็เริ่มมีสาขาแต่สาขายังเป็นแค่หลักสิบยังไม่ถึงหลักร้อย
อ่า อ่า
ถูกไหม
ใช่
แต่พอโควิดตลาดนี้มันเลยบูมขึ้นมา
คือ
เพราะว่าคนว่างไม่มีอะไรทำ
ส่วนหนึ่งอ่าแล้วก็พี่ว่าคนน่าจะเห็นช่องทางในการทำธุรกิจแล้วว่าจาก specialty ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ตามที่ลับๆที่ที่มันแปลกๆอ่ะมันไม่ใช่
เออ
location ที่จะไปง่ายอ่ะ
เริ่มไม่อยู่ตามตึก office building อยู่ตามห้าง
ใช่
แรกๆผมว้าวมากว่าหุ้ยมีร้าน specialty อยู่ในห้างด้วย
อ่า
ขายใครวะ
มี Red Diamond ใช่ไหมตอนนั้นอ่าที่ที่บุกที่บุกในในห้างอะไรเงี้ยแล้วก็อ่าพี่หมูก็ก็เริ่มบุกในห้างคือเหมือนคนที่คนที่อยู่รอดแล้วกันในการทำ
อ่าเรดไดมอนด์ไปเยอะ
specialty เมื่อสิบปีก่อนแล้วก็เอ่อเริ่ม
สร้างแบรนด์ที่แข็งแรง
สร้างแบรนด์ใช่สำคัญมากอ่ะอย่างอย่างพี่หมูนี่ชัดเจนโลโก้คือหน้าแกอยู่แล้วอ่ะอย่างพี่กุ้งนานาเงี้ยก็ก็ชัดเจนหรือว่าอย่างทีม Factory
อ่า
ที่พญาไท ที่แบบ
จับต่างชาติเพียวๆ
คนจีนแบบโอ้โห
หรือพี่ก๊อตเฮคอฟฟี่ก็สร้าง business model จนขยายยี่สิบ
ใช่ใช่
กว่าสาขา
พี่ก๊อตก็เริ่มมาจากสาขาเล็กๆบนทางด่วน
ใช่
ใช่ไหมเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเหมือนกันก็ก็เซตเนี้ยเขาเริ่มเอาความรู้เรื่องการทำธุรกิจมาใส่
สิบ ปีที่แล้ว
กับความเป็น specialty
พวกเจ้าของร้าน specialty รุ่นใหม่ก็คือเป็นลูกค้าของร้านเหล่านี้แหละ ที่กินจนเข้าใจแล้วก็ศึกษาลึกมากขึ้น
ใช่
รวมไปถึงก็เป็นบาริสต้าของสาขาเหล่านี้แหละ ที่เก็บเงินเติบโตแล้วก็มาสร้างร้านของตัวเอง
ใช่อย่างอย่างวันก่อนพี่คุยกับคาโรคาโรเนี่ย
คาโลคือร้านกาแฟที่เจ้าของเป็นคนศรีลังกา
ใช่
ชอบมาก
เป็นร้านกาแฟที่ vibe ดีมากคือพี่นึกถึงแคโรอ่ะพี่ไม่ได้นึกถึงแคโรยืนชงกาแฟหรือยืนคั่วกาแฟนะพี่นึกถึง vibe บรรยากาศแบบชุมชนแถวนั้นอ่ะคนแบบ
ทุกคนเดินมาพูดคุยกันตอนเช้าๆขี่จักรยาน
เออ เดินมาเออเออ ใช่อันนั้นอ่ะก็พี่ก็คุยกับเขากันก่อนแคโรก็เป็นหนึ่งในคนที่เป็นผลผลิตจากร้านหนึ่งชื่อไคเซน
อ่า
อ่าไคเซนตอนนี้ก็ยังเปิดอยู่ที่อ่าเอกมัยกับทองหล่อมีสองสาขาก็ก็เป็นร้านที่ดีเลยอันนี้ก็มาจากออสเตรเลียเหมือนกันเป็นร้านหนึ่งที่ผลิตเจ้าของร้านกาแฟ
อืม
specialty ปัจจุบันเนี่ยน่าจะ
เยอะมาก
เจ็ดแปดล้านอ่ะพี่ว่า
แสดงว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงเฟื่องฟูของ
<laughs> อ่า
ตลาดที่เป็น Specialty Coffee
พี่ว่าก็ peak เลยแหละ
ซึ่งตลาด Specialty นี้หลักล้านเท่านั้นนะ ถูกปะ
อย่างที่พี่พูดเมื่อ อี พี ที่แล้วลองกลับไปดูว่าสิบปีที่แล้วอ่ะร้านแรกพี่ใช้เงินหนึ่งล้านบาทในการลงทุนใช่ไหมครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นที่ไปเป็นที่ปรึกษาหรือว่าเพื่อนๆที่เปิดสาขากันครับประมาณสามถึงห้า
สาม
ล้าน
ใช่
เป็นแบบ standard basic เลย
พูดตรงๆ ถ้าวันนี้อยากจะเปิด Specialty Coffee แบบ Speed Bar ซึ่ง Speed Bar คืออะไร เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่ง สามถึงห้า ล้านนะ
ใช่นอกจากจะมีบางร้านจริงๆที่เขาอาจจะไป concept อื่น
อืม
ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนอย่าง วัน ทู ทู อย่างเงี้ยเขาก็ใช้
อืม
concept อีกแบบนึงใช้การตกแต่งร้านไม่เยอะ
ราคาเข้าถึงได้แต่ขายเน้นจำนวนเป็นหลัก
ราคาเข้าถึงได้ง่าย ใช่อ่ะก็แล้วแต่อันนี้เป็นแล้วแต่กลยุทธ์การตลาดเนาะ
อืม อืม ที่เราพยายามพูดถึงแต่ละตลาดให้ฟัง ที่เราพยายามยกตัวอย่างแบรนด์ให้ฟัง เพื่ออีกหน่อยเวลาทุกคนเดินไปเจอแบรนด์ไหน ทุกคนจะได้รู้
อ่า
วันนี้คือตลาดอะไร เขาจับกลุ่มลูกค้าแบบไหน ราคาขายประมาณเท่าไหร่
อืม
วันที่เราเข้ามาในธุรกิจเราจะได้เลือกตลาดที่ถูก
ใช่
พูดง่ายๆมันคือสามเหลี่ยมพีระมิดแบบนี้ทุกคน ตลาดล่างสุดคือ first wave
ครับ
ก็จะเป็นตลาดพวกกาแฟผงที่ทุกคนกินตามบ้าน พวกนี้ก็จะเน้น บี ทู ซี เป็นหลัก
อ่า
ตลาดต่อมาก็จะเป็นกาแฟสด พวกนี้ก็ต่างจังหวัดก็ครองตลาดเลย
อ่า
ถูกไหมกาแฟตามปั๊มแบรนด์ที่มีเป็นร้อยสาขาเป็นเชนก็อยู่ตรงนี้
เป็นเชนต่าง
ตลาดก็จะเล็กลง
ๆอ่า
ตลาด specialty ก็จะเล็กลงไปอีก ถูกไหมเพราะก็ตลาดที่เป็นระดับบน
ใช่ อ่า
อันนี้คือตลาดหลักๆในประเทศนะวันนี้
ใช่
ต่อมาคือ เราเห็นรูปแบบร้านกาแฟที่เขาพูดว่าเรียก speed bar กับ slow bar
อ่า
มันต่างกันยังไง
ง่ายๆเลยอ่าถ้า speed bar เนี่ยมาจากเครื่อง espresso machine อ่าเครื่องชงกาแฟหรือว่าถ้าเป็นสมัยก่อนนะเครื่องทำกาแฟสดเนาะแต่ถ้าเป็น slow bar ก็จะเป็นร้านที่แบบใช้พวกอุปกรณ์พวกอาจจะเป็น drip อาจจะเป็น AeroPress
อ๋อไอ้ค่อยๆค่อยๆเทอย่างเงี้ยนะ
ใช่
ที่รอแล้วรออีก
ใช่แล้วก็รสชาติหรือว่าการให้ experience ก็จะต่างกันแต่ละอันก็มีข้อดีข้อเสียอ่าอย่างอย่างตัว speed อย่างเงี้ยอาจจะขายได้หนึ่งแก้วราคาอาจจะถูกกว่า slow bar แต่ว่าทำได้เยอะกว่าผลิตหนึ่งแก้วจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีแต่ slow bar เนี่ยต้องค่อยๆทำงาน
มันคืองานคราฟต์
craft อ่าใช่
ถูกว่า ทักษะต้องยิ่งสูง
ยิ่งสูงอ่าขาย experience ต้องคุยกับลูกค้าเพราะว่าลูกค้าจะไม่เดินมาเอากาแฟดำแก้วหนึ่งแล้วมันแล้วก็จ่ายตังค์แล้วก็ไปเขาจะดูมาเลือกเมล็ดอะไร process อะไร
ดูกระบวนการเครื่องรูปแบบอะไรเต็มไปหมดเลย
ใช่ ดูอ่ะ process แล้วให้รสชาติยังไงอ้าวกินแล้วก็ต้องมานั่งแชร์กันว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่พอมันไม่ใช่เครื่องที่มันเป็น machine เงินลงทุนตั้งต้นก็จะถูกถูกไหมครับ
อ่าใช่อันนั้นข้อดี
หนึ่งแสนบาททำ slow bar ได้ไหม
ได้
อ่า
อ่าแต่ร้านที่เขาจัดเต็มก็ก็เกินนะ
โอเค
อ่ะแค่หม้อต้มน้ำร้อนอันหนึ่งอ่ะก็แสนหนึ่งละ
โอเค
ถ้าถ้าร้านที่เขาจัดเต็ม
อ่ะแต่อย่างน้อยวันนี้เราก็เป็น choice ว่าถ้าเกิดบางคนมีความฝันอยากทำร้านกาแฟแบบ specialty เลยแต่เงินอาจจะยังไม่ไม่พอ
อืม
อาจจะเริ่มต้นจาก slow bar
ได้
สร้างฐานแฟนไปก่อน
อ่า
เก็บหอมรอมริบไปก่อน
เป็นหนึ่งในหนทางในการสร้าง story เนาะ
อืม
อ่าทำให้คนค่อยๆรู้จักเราแล้วก็ค่อยๆทำเพราะมันมีเครื่อง manual brew อีกหลายอย่างอย่างตัว Moka Pot ก็มีร้านที่เขาทำเป็นแบบ Moka Pot อย่างเดียวอย่างลุงต่ายอย่างเงี้ย
อืม
เขาจะมี Moka Pot เป็นสิบอันเลยแล้วก็ใช้ Moka Pot เนี่ยกลั่นกาแฟออกมาแล้วก็เสิร์ฟลูกค้า
ตลาดก็จะค่อนข้างเป็น niche จะไปอยู่ตาม office building นี่อยู่ไม่รอดนะ
น่าจะทำไม่ทัน
น่าจะมีสักสามร้อยคิวรออยู่อ่ะพอนั่งค่อยๆชงกดดันไม่ได้นะเดี๋ยวมือสั่น
อ่า แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโควิดอ่ะที่คนจะมาเปิดร้านพวกนี้ไปเปิดท้ายขายมั่งเอามอเตอร์ไซค์มาตั้งขายมั่งอ่ะก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าพอทำเป็นธุรกิจจริงๆแล้วค่อนข้างยากด้วยเอ่อบางทีไปเปิดฟุตบาทก็อาจจะไปเบียดเบียนอ่าคนอะไรเงี้ย
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ แล้วราคาขายมันไม่ไม่ได้ราคาด้วย
ใช่
เอาจริงๆงั้นถ้าหมายถึงว่า slow bar ก็ต้องอยู่ในที่ที่มีกำลังซื้อหรือมีฐานลูกค้าที่เข้าใจและพร้อมจ่ายเรื่องนี้
ใช่ใช่หรือหลายๆร้านเขาก็จะทำเป็นสอง section เลยมีทั้ง speed bar และ
อ่าอ่า
slow bar อาจจะมีโซนหนึ่งที่เป็น slow bar เพราะว่า slow bar เนี่ยมันก็จะดันพวกเมล็ดขายได้อุปกรณ์บางอย่างขายได้
อ๋อเพราะเขาก็พอเขาเรียนรู้เขาก็จะซื้อไปทำกินเองที่บ้านเขาก็จะมาอัปเดตวันนี้ฉันอยากซื้อเมล็ดนี้ไปกิน
ใช่ ใช่
รายได้ก็จะมาจากช่องทางอื่นด้วย
ใช่เพราะว่า slow bar อุปกรณ์อ่ะมันไม่แพงใช่ไหมแล้วก็คนที่ชอบกาแฟเขาก็จะมีติดบ้านอยู่แล้วพวกอุปกรณ์พวกเนี้ย
เอาจริงๆว่าไม่ว่าไม่แพงแต่ตอนที่ผมซื้ออ่ะก็สามหมื่นอยู่นะ ไอ้เครื่องกดนี่ก็สักหมื่นกว่า
ก็
robot
ก็เราเล่นของแพงก็เปล่า <laughs> โอ้อันนั้นตัวเป็นหมื่นนะถ้าดีๆอ่ะ
แล้วก็ไอ้ไอ้เครื่องหมุนหมุน เออก็หกเจ็ดพันเครื่องชั่งน้ำหนักอะไรนู่นนี่ก็เอ้าก็ไม่ได้ถูกนี่หว่า
เออ จริงจริงก็ก็แต่ว่า
แต่แต่ว่าแต่ถ้าทำเป็นธุรกิจถือว่าไม่แพงแต่ถ้าทำกินเองถือว่าไม่ถูก
อ่า หรือว่าถ้าเป็น homebrew อ่ะหลักพันก็ได้อ่าหมายถึงว่าเราเริ่มก่อนอ่ะแต่ว่าอันนี้เราอาจจะแบบเน้นแบรนด์ด้วยไงก็ราคาจะสูงกัน
ฝีมือไม่มี option ดีไว้ก่อนครับ
<laughs>
ทำกี่ครั้ง หกแก้ว หกแก้วโดนไปสามหมื่นบาทก็ตกแก้วละประมาณห้าพันบาทก็เป็น
แพงกว่าซื้อกินเนี่ย
ก็นี่ special ไง ก็เป็น
<laughs>
specialty coffee สรุปง่ายๆฐานรากกาแฟเป็นพวกผงกาแฟอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยลงทุนถูกสุดๆ
อ่า
ถูกไหมหลักพันก็เริ่มเปิดร้านได้บนขึ้นมาเป็นร้านกาแฟสดเป็นแบรนด์ซื้อแฟรนไชส์ก็ได้อะถ้าเราจะตอบโจทย์นะ
อ่า ซื้อแฟรนไชส์ก็สะดวกหน่อยอ่า
อเมซอนกาแฟพันธุ์ไทยอินทนินดีโอโลอ่ะอะไรพวกเนี้ยหรือแบรนด์แบบแบรนด์กาแฟทั่วไปก็ทำตรงนี้ได้ราคาเริ่มต้นอันนี้อาจจะหลักหลายแสน
อืม
จนถึงหลักหลายล้านเพราะว่ามันเป็นแบรนด์มันเป็น
ถึงล้านอืม
chain specialty ยังไม่มีแฟรนไชส์ชัดเจนขนาดนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อืม
individual จำนวนสาขาก็จะน้อยเงินลงทุนเจ็ดหลักเป็นต้นไป ถูกไหม
เตรียมไว้เลย
นี่ก็คือตลาดแต่ถ้าเป็น specialty มันก็จะแบ่งเป็น speed bar กับ slow bar
อ่า
ถ้าจะขายเน้นเอา volume ยังไงก็ต้อง speed bar
อ่า
แต่ถ้าเน้นเอา margin และเอาฐานที่เขามีกำลังซื้อและเรามีความเก่งในเฉพาะเรื่องก็อาจจะเป็น slow bar ก็อยู่ได้
มีร้านที่เป็นแบบ slow bar จ๋าๆก็มีเยอะอะอย่างพี่ปิที่บอกแกก็เน้น drip อย่างเดียว
Drip King Gallery อะไรนะเขาชื่อร้านเลยนะ
อ่า Gallery Drip นะ อ่า
Gallery Drip อยู่ตรงที่หอศิลป์กรุงเทพ
ใช่แล้วก็มีที่เชียงใหม่
ฉะนั้นเราจะไม่ได้แค่มาให้ความรู้แต่เราจะพูดชื่อแบรนด์ด้วย
อืม
พี่ทุกคนเพื่อนๆทุกคนก็จะได้เข้าใจว่าในตลาดเป็นใครกันบ้างมันเหมือนกับช่องต่อเพนกวินรายการอื่นๆแหละที่เราจะไม่ได้พูดถึงพื้นฐานการจัดการร้านแต่เราจะพาไปเจอกับเจ้าของร้านต่างๆไปนั่งวิเคราะห์พูดคุยซึ่งเดี๋ยว
อืม
อี พี ต่อๆไปพอเรามีความรู้ความเข้าใจในธุรกิจกาแฟหรือคาเฟ่มากขึ้นเราจะเริ่มให้พี่ตูนพาไปเจอกับร้านที่เราพูดถึงเหล่านี้
อ่า
เราจะได้เห็น case study มากขึ้นแล้วต้องบอกเลยว่ารายการนี้จะเป็นรายการที่จะทำให้ทุกคนเข้าใจธุรกิจกาแฟในเชิงลึกจริงๆและเข้าใจตลาดด้วย
อืม เพราะว่าก่อนจะเปิดอะเนาะถ้าเข้าใจทั้งข้อดีข้อควรระวังหรือว่าข้อด้อยเราจะได้เตรียมตัวถูกเนาะ
อืมเราไม่ได้ทำรายการนี้ขึ้นมาเพื่อจะบอกว่าอย่ามาทำทำยังไงก็เจ๊งแต่เราไม่อยากให้คนที่ไม่ควรจะเจ๊งจะต้องเจ๊งในแบบที่มันไม่สมควรจะเจ๊ง
อ่า อืม
ฉะนั้นถ้า checklist แล้วมันไม่ผ่านก็อย่าทำ
อ่าหรือว่ายังไม่พร้อมอาจจะไปเตรียมตัวให้มันพร้อมกว่านี้
ใช่ ใช่
อ่า
เราอยากให้คนมาเปิดร้านกาแฟแหละเพราะตลาดกาแฟมันยังเติบโตได้อีกเยอะมาก
เยอะมาก
อัตราการบริโภคกาแฟในประเทศไทยยังตกแค่คนละหนึ่งแก้วต่อวัน ในขณะที่ถ้าเราไปเทียบกับยุโรป อิตาลี เกาหลี
โอ้โหอ่า
สอง สาม สี่นั่น
อย่างออสเตรเลียก็วันละสามแก้วอืม
อืม ดังนั้นโอกาสจริงๆมันอีกเยอะนะครับ เพียงแต่ว่าณวันนี้ supply มันเยอะกว่า demand เราก็เลยต้องการที่จะฆ่าตัดตอนคนที่ไม่เหมาะหรือยังไม่มีความพร้อมในการจะเข้ามาในธุรกิจนี้
อืม
หรือทำให้คนที่อยู่ในธุรกิจนี้อยู่แล้ว มีภูมิคุ้มกันทางด้านความรู้มากยิ่งขึ้น
อืม หรืออย่างน้อยๆถ้าเกิดว่าจากที่เราบอกเนาะเปิดสิบเจ๊งไปเก้าเหลือสักแบบเปิดสิบเจ๊งแค่เออแค่นี้พวกเรา
เจ๊งเจ็ด
happy แล้วนะ
อืม
อืม
แล้วก็ถ้าใครอยากสนใจข้อมูลเรื่องกาแฟในเชิงลึกก็ติดตามช่องตูน Bluetamp ได้ หรือจะมาเรียนมาปรึกษา Bluetamp Academy
ได้เลยครับ
ก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าจะเล่าเรื่องกาแฟอะไรก็อย่าลืมติดตามกัน